สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาพบการนำเสนอสินค้าของเราอีกแล้วนะครับกับ Best Conveyor Center นะครับวันนี้เรามานำเสนอไอตัวชุดอุปกรณ์ที่ว่า ferrule นะครับ ferrule ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนไอตัวอุปกรณ์ที่หน้าแปลนนะครับสำหรับงานระบบเดินท่อนั่นเองนะครับซึ่ง ferrule ของเราเนี่ยมันจะมี 2 แบบนะครับมีแบบที่เป็นตัวสั้นกับตัวยาว เกรดมันก็จะมีทั้งเป็นที่เป็นสแตนเลส304แล้วก็316นะครับสำหรับงานอาหารนั่นเองนะครับเรามาดูกันนะครับว่า ferrule เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างและองค์ประกอบของมันเนี่ยทั้งเซต ทั้งชุดเนี่ยประกอบด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับวันนี้ที่เรามานำเสนอเนี่ยนี่เป็น ferrule ตัวสั้นนะครับก็คือตัวหน้าแปลนเนี่ยจะคล้ายๆกันกับตัวยาวนะครับแต่ไอตัว ชุด หรือว่าตัวท่อที่ยื่นออกมาสำหรับจะไว้เชื่อมกับท่อนะครับตอนนี้จะเป็นหน้าแปลนแบบสั้นนะครับ ส่วนไอตัวยาวเนี่ยก็คือหน้าแปลนมันจะโผล่มาเนี่ยยาวกว่าตัวสั้นเมื่อกี้เนี่ยอีกประมาณสัก3เท่า4เท่านะครับทีนี้สเปคเนี่ยสามารถดูหรือว่าขอขนาดจากฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ ซึ่งองค์ประกอบของไอตัว ท่อ ferrule นะครับก็จะมี 1 ตัวหน้าแปลนนะครับ2 ตัวชุดยางซิลิโคนนะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนซีลป้องกันไม่ให้น้ำหรือว่าระบบของเหลวในท่อเนี่ยมันไหลหรือว่าหลุด leak ออกมานะครับมันจะประกอบกันแบบนี้นะครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยหน้าแปลนน่ะมันจะมีเป็นเหมือนร่อง ตัว O-ring คล้ายๆแบบนั้นนะแต่ตัว ชุดซีลเนี่ยที่เป็นซิลิโคนเนี่ย ก็จะเข้าไปในร่องมันพอดีนะครับถ้าดูชัดๆจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ มันจะสวมเข้าไปในเบ้ามันพอดีนะครับ ตัวนี้ ปึ๊บสวมประกบแบบนี้นะครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ตัว Quick Connect นะครับหรือว่า clamp ของ ferrule นะครับจะเห็นว่าหน้าแปลนเนี่ยมันจะออกเป็นเหมือนทำองศา taper นะครับซึ่งพอเวลามันประกอบตัวกับไอตัว Quick Clamp นะครับนี่ clamp ไอตัว ferrule นะครับจะเป็นแบบนี้ ประกบแล้วถอดขึ้นมาแล้วก็ใช้ตัวสกรูล็อกตัวนี้ก็จะเป็น taper เหมือนกันนะครับในร่องตัวนี้เพื่อที่เวลามันบีบเข้ามานะครับพอยิ่งเราบีบแน่นไอตัว taper ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้หน้าที่รัดไอตัวหน้าแปลนตัวนี้แน่นเข้าไปอีกทำให้เกิดการรั่วของน้ำหรือว่าของเหลวในท่อเนี่ยน้อยลงนะครับนี่คือวิธีการประกอบแล้วก็ ใช้สำหรับไอตัวท่อ ferrule ข้อดีการใช้ตัวไป ferrule แบบนี้นะครับก็คือ มันเหมาะสำหรับการที่เราเนี่ยถอดเข้าถอดออกหรือ ในระบบอาหารเนี่ยมันต้องทำความสะอาดท่อใช่ไหมครับเพราะว่า บางทีมันเปลี่ยนตัว product หรือเปลี่ยนไอตัวน้ำหรือว่าของเหลวข้างในเนี่ยเป็นน้ำยาเป็นไอตัวสารเคมีอื่นๆ หรือว่าของดื่มของทานอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยท่อพวกนี้เนี่ยมันจะต้องถอดได้แล้วเอามาทำความสะอาดฉะนั้นการถอดโดย ferrule หรือว่า quick clamp แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ถอดประกอบได้ง่ายนะครับถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยใช้เป็นตัวน็อตหรือเป็นสกรูเนี่ยไหนคุณต้องมาถอดออกเสียเวลามากระบบแบบนี้เนี่ยมันก็เลยใช้ quick clamp แบบนี้เนี่ยมันจะง่ายในการถอดประกอบนี่ข้อดีของท่อ ferrule นะครับ ซึ่งในตัว clamp หรือว่าท่อ ferrule เนี่ยมันจะต้องถูกเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ท่อ4หุนก็จะต้องใช้ตัว clamp ที่เป็น4หุนเหมือนกันนะครับหรือ1นิ้วก็จะใช้ท่อ1นิ้วเหมือนกันสามารถตรวจสอบเช็คราคาสเปคกับฝ่ายขายของเราได้นะครับวันนี้ก็พูดถึงในตัว clamp ferrule แล้วก็ท่อ ferrule ในงานอุตสาหกรรมนะครับสำหรับโรงงานอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์สารเคมีนะครับพบกับสินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรนะครับ Best Conveyor Center ครับ